ขอนมัสการพระครูจันทสรการเจ้าวาดวัดทุ่งหมื่นน้อย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ พิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพแม่อ้วนดวงดี คืนนี้เป็นคืนที่3ของการตั้งศพบำเพ็ญกุศล ในขณะนี้พระสงฆ์องค์แสดงพระธรรมเทศนา ตลอดถึงพระสงฆ์ที่จะเมตตาสวดพระอภิธรรม ได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์อาสน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านได้ขยับเข้ามาใกล้ๆเราจะได้เริ่มเข้าสู่พิธีการตามลำดับครับ โดยเฉพาะในคืนนี้ทางครอบครัวของแม่อ้วนดวงดี ได้รับความกรุณาจากผู้ใหญ่ที่มีความเคารพและนับถือในครอบครัวของแม่อ้วนดวงดีผู้วายชน แสดงเจตนาปรารภร่วมกันเป็นเจ้าภาพในนามของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ คณะผลิตกรรมการเกษตรหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเกษตรศาสตร์กลุ่มฮักแม่โจ้และนอกจากนั้น ยังมีลูกหลานของคุณตาวิเศษทุกคนร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลศพให้กับแม่อ้วนด้วย และในนามของกองพลทหารราบที่ 7โดยมีรองเสนาธิการกองพลทหารราบที่ 7ผู้แทนผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 7พลตรีชายแดนกฤษณสุวรรณพร้อมกับเราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลนี้ ก่อนด้วยเวลาตามกำหนดเวลาอันเหมาะสมแล้วขออนุญาตนำท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านเข้าสู่พิธีการตามลำดับนะครับโดยอันดับแรกขอเรียนเชิญประหยัดทรงคำนายกเทศมนตรีเมืองแม่โจ้ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญท่านครับ
จุดลองเสียจุดต่อเลยเพราะว่ามีขันศีลด้วย มีขันศีลนะเนาะ
โดยมีร้อยตรีชัยพัฒน์นะครับนายทหารฝ่ายธุรการกำลังพล กรมรบพิเศษที่ 5 แม่ริมเป็นผู้เชิญเทียนชนวนเชิญทุกท่านประนมมือน้อมบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกับประธานในพิธีขอเรียนเชิญพันเอกยอดชายพวงวรินทร์รองเสนาธิการกองพลทหารราบที่ 7ผู้แทนพลตรีชายแดนกฤษณสุวรรณผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 7ได้จุดเทียนส่องธรรมและประเคนพานดอกไม้ขันขอศีลขอเรียนเชิญครับหมั่นเข้าเฝ้าพระรัตนตรัยในทุกวัน ตั้งใจมั่นหมั่นฝึกตนย่อมเห็นผล ทำวัดเช้าทำวัดเย็นเป็นมงคล หมั่นฝึกฝนย่อมซาบซึ้งเข้าถึงธรรม ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่าน ได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยกราบพระและอาราธนาศีลพร้อมกันตามนี้ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะพันเต ลัมมาจะโลกาธิปติสหัมปติ กตัญชลีอนัตถิวรังอายาจทา สันติทะสตตาปะระชักขชาติกา เทเสหิธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
คืนนี้ทางคณะท่านเจ้าภาพหมายมีคณะผลิตกรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้กลุ่มฮักแม่โจ้โดยท่านนายกประหยัดทรงคำนายกเทศมนตรีเมืองแม่โจ้และลูกหลานตาวิเศษทุกคนไปตลอดจนถึง กองพลทหารราบที่ 7 อำเภอแม่ริมได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพอุทิศส่วนกุศลผลบุญเกิดจากการฟังน้ำฟังธรรมนี้ถึงดวงวิญญาณของแม่อ้วนดวงดีขอเมื่อดวงวิญญาณของแม่อ้วนนั้นได้มาปัตตาอนุโมทนารับรู้ซึ่งบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำขึ้นในค่ำคืนนี้ เตสนาปริโย สา เน ในเมื่อแล้วธรรมเทศนา มา ถึงอวสานสุดซอยอาตมา มอ่อนน้อย
ใส่ชื่อลูกอยู่นี่ป่ะใส่ชื่อลูกเนี่ย
ขอ ว่า วาง ลงนิธิตังขีญา สังวันนาวิเศษจาห้องเหตุยังหน้าที่ของตนก็บังคมสมเร็จเสด็จ
สา ท่านผู้มีเกียรติครับหลังจากที่แสดงพระธรรมเทศนาจบแล้วลำดับต่อไปจะเป็นพิธีสวดพระอภิธรรม โดยพระสงฆ์จตุรวัสสีรูปได้ขึ้นสู่ธรรมาสน์อาต่อไปจะเป็นการจุดธูปเทียนบูชาพระอภิธรรม ขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.พุทธิสันเครือคำคณบดีคณะผลิตกรรม เกษตรมหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นผู้จุดธูปเทียนบูชาพระอภิธรรมขอเรียนเชิญครับ และลำดับต่อไปกล้ากระผมขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ท่านสี่รูปโปรดเมตตาสวดพระอภิธรรมณโอกาสบัดนี้ขอกราบนิมนต์ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
สวดพระอภิธรรมนำให้คิด เพราะชีวิตไม่เที่ยงแท้สิ่งแปรผัน สวดพระอภิธรรมสิ่งสำคัญ บทสวดนั้นคำสอนพุทธองค์ สวดพระอภิธรรมนำสงบ ในงานศพอุทิศผลกุศลส่ง สวดพระอภิธรรมคำพระปลง ไม่มีใครยืนยงคงชีวี สวดพระอภิธรรมหลักคำสอน บทสะท้อนโลกธรรมนำวิถี สวดพระอภิธรรมให้ทำดี ทั้งโลกนี้โลกไหนให้ได้
ท่านที่หนึ่งขอเรียนเชิญพันเอกยอดชายโพดินรองเสนาธิการกองพลทหารราบที่7ในนามท่านผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่7 2พันโทรังสีคุณพันธ์หัวหน้าฝ่ายกำลังพลกองพลทหารราบที่7 3คุณมนเทียน ดวงคำ ประธานบานชื่น11โรงเรียนสันทรายวิทยาคม และ 4คุณจรูญขันตี ผู้แทนรุ่นบานชื่น11จากโรงเรียนสันทรายวิทยาคมเช่นกันครับขอเชิญสี่ท่านในโอกาสนี้บานชื่นเยอะนะครับบานชื่นมาเยอะ เพราะว่าลูกของป้าอ้วน จบสันทรายวิทยาคมโรงเรียนดีโรงเรียนดังโรงเรียนเด่น การศึกษาการดนตรีเยี่ยม สี่ท่าน การพระภาพคือการประเคนคือการวางไว้นะครับบนภูษายมพร้อมกันหยิบผ้าพร้อมกันในโอกาสนี้ครับ จะทอดจากนั้นจะกลับนั่งหน้าที่รับรอง จะเชิญชุดที่สอง ครับ
ชื่อประเคนอาจารย์วิวานเองนะ
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวนิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข
สา ได้เก็บผ้าผูกสโย หลังจากนั้นจะได้เทียบเครื่องไตรธรรมด้านหน้าพระสงฆ์ครับทั้ง สี่รูป และก่อนที่จะได้น้อมถวาย เครื่องไตรธรรมกันเทศแด่พระสงฆ์องค์แสดงพระธรรมเทศนา ก็คือพระครูจันทสรการเจ้าวาดวัดทุ่งหมื่นน้อย ลำดับต่อไปนั้นจะเป็นการน้อมถวายเป็นพุทธบูชาตามวัฒนธรรมล้านนานะครับสำหรับการเทศนั้นมีอยู่2ชุดด้วยกันมี2คณะเป็นเจ้าภาพท่านละคณะนะครับจะได้เรียนเชิญตัวแทนคณะเจ้าภาพ2ท่านประเคนเครื่องไตรธรรมกันเทศนะครับ
กับเจ้าที่จะมีการเทศสองชุดเลยครับ ชุดแรกที่น้องกิติศักดิ์ถือนั้น จะขอเรียนเชิญ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองแม่โจ้ครับท่านผอ.ประสงค์ธรรมครับ ได้ถวาย การเทศ แต่องค์แสดงพระธรรมเทศนา พระครูจันทสรการ เจ้าอาวาสวัดทุ่งหมื่นน้อย ที่ได้เมตตาบารมี ทุกวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสงฆ์สามเณร สำหรับชุดที่สองนี้นะครับ ในนามญาติผู้ใหญ่ ที่ไปมาหาสู่ ซึ่งเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ได้อุปสมบทลูกชาย และก็ได้สร้างศาลาที่สวยงาม ซึ่งอยู่ทางด้านหลังเราท่านทั้งหลายถวาย แต่ว่าทุ่งหมื่นน้อย และวันนี้จะการเทศร่วมด้วยช่วยกันก็คือขอเชิญคุณที่ สมบูรณ์คุณภัทราพรแสงอังสุมาลีครับทั้งสองท่านในนามของบริษัทภัทรบูรณ์จำกัด ในนามของครอบครัวตาวิเศษทุกคน ตาวิเศษทุกคนผู้ที่ทำกิจการในการส่งออกเครื่องปั้นดินเผานะครับผมชมมาแล้วผมได้รับมาแล้วนะครับ พี่สมบูรณ์พัทราพร พ่ออาจารย์สำหรับผู้ที่นำกล่าวคำแผ่เมตตาแบบล้านนา
พ่ออาจารย์ไปไหนเนี่ย
พ่ออาจารย์สุพรรณ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปริตังตุมหังคิปะเมวัสมิชันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส โยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเตคาโยโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา พันติอายุวันโนสุขังพลัง
และก็เป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของล้านนาครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญพ่ออาจารย์พ่อนาสุพรรณครับได้นำพี่น้องคณะสัตยาทุกท่านกล่าวคำกรวดน้ำแผ่เมตตาแบบพื้นเมืองขอเรียนเชิญพ่ออาจารย์พ่อนาสุพรรณ
ตังตานากัมมังเนปานาปัญจโยหนตุโนนิจังเยตังเสลากัมมังเนปานาปัญจโยหนตุโนนิจังเยตังภาวนากัมมังนิพพานาปัญจโยหนตุโนนิจังยังกินเจกุสาลังคาตาปังกัมมัง สัมเพหิกเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเตวา สามิงฐาเนอธิคาตาธิคายุกาสันทาหุนตุสัมปสันตานังสุขีอันตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุตุขาปามุญจันตุสัมเพญาตากาสุขิตาหุนตุตุขาปามุญจันตุสัมเพอาญาตากาสุขิตาหุนตุตุขาปามุญจันตุสัมเพปิสาสัมเพยาคาสัมเพเปตาสุขิตาหุนตุตุขาปามุญจันตุสัมเพนัคขตาสุขิตาหุนตุตุขาปามุญจันตุสัมเพเตวาสุขิตาหุนตุตุขาปามุญจันตุสัมเพอาจาริโยปัจจยาสุขิตาหุนตุตุขาปามุญจันตุสัมปะสัมปตินังสามิสันตุ
ไหนแล้วชื่อคณะบดีอยู่ไหน
วันตาเมพันเตสัพพังอาปาลาทังคามาภะเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินานุโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังคาตปังสาธุ สาธุอนุโมทา มิ
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
สาธุ ขอเชิญทุกท่านกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันเป็นอันเสร็จพิธี อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ